ช่วงนั้นก็ในเรา30กว่า37 ปีเนี่ยนะ อยู่นั่งอยู่นะขายของอยู่ มันก็เหนื่อยมันก็วิงเวียน ไปไม่ได้หน้ามืด ให้จะเป็นลมนะ ก็เลยไปหาหมอ ไปแล้วก็เอารถเข็นมา <laughs> เข้าห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินเขาก็ให้ยาเขาก็ส่งต่อไปที่ร้อยเอ็ด ไปหาหมอหมอก็ตรวจ เขาก็บอกว่าเป็นเบาหวานแล้วไปเข้าอยู่ เอกชนนะจุลีเวชนี่ประมาณ10 วันนะ ลดลงมาเหลือ300 กว่าก็เลยกลับบ้าน เขาให้ยา มากิน ทีนี้กินนานๆเขามันก็ ไปเกี่ยวกับไต เขาเลยให้ฉีดเป็นครั้งล่าสุดนี่ ถึง525พ่อแม่พี่ชายพี่สาว เป็นหมด เบาหวานแล้วที่นี่ความดันตามมา ความดันมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ ความดันแล้ว ก็มาเป็นกระเพาะ นอกจาก เรากินยาเยอะไป เป็นกระเพาะเป็นลำไส้ เป็นกรดไหลย้อน มันเจ็บมันเจ็บแล้วมันจุก จุกขึ้นมาที่ลิ้นปี่นี่ หายใจไม่ได้แล้วก็นอนไม่ได้นะ ถ้ากินอาหารพวก เค็มๆเผ็ดๆมันก็ ความดันมา แล้วก็กรดไหลย้อนมันก็ตามมา ไปหาหมอหมอก็ตรวจ ให้ยามากิน ทุเลาลง ไม่หาย มีแต่ทุเลาลง มันก็เป็นอีกอะนะ ความดันก็มี คอเลสเตอรอลก็มีสะเก็ดเงินก็มี กรดไหลย้อนก็มี กระเพาะก็มี ปวดขา ปวดเข่า นี่กรดไหลย้อนเนี่ยนอนไม่ได้เลย ท้อแท้มากเลยนะ มันทรมานนะ มันก็เครียดนะเนาะ <laughs> มันก็เครียด ก็มีคนแนะนำให้กินอันนี้ล่ะ กิน Royal Oil นี่ มัน วันสองวันมันก็รู้สึกโล่งไหม สบายขึ้นนะ แต่ก่อนก็ นั่งเหงาอยู่ เอ๊ะนี่ผ่านไป เอายายไม่ไหวแล้วมันเลยมาแนะนำให้กิน <laughs> ก็เริ่มกินเลย มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วมัน แบบว่าเป็นเบาหวานนี่มันก็จะลดลงนะ ความดันมันก็ลดลงกรดไหลย้อนมันก็ลดลง มันลดลงทุกอย่าง ก็ไปอยู่หมอเขานัดแล้วก็ไปตามนัด เห็นมันลดโรคเรามันลดลงทุกอย่างอ่ะ ก็แต่ว่าเอาไปกินอะไรมาทำอะไรมาก็ กินตามที่หมอสั่งแล้วก็ออกกำลังกายบ้างที่ไปได้นะ ฉันนี่เป็นโรคหลายอย่างเลยกินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่าง ความดันก็ลดเบาหวานก็ลดดีทุกอย่าง ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ Royal Oil นะคะ แต่ถ้าไม่ได้อันนี้ โรคภัยไข้เจ็บมันคงจะไม่ทุเลาแล้วมันเกิดจะหายขาดเลยค่ะนี่ดีมากๆเลยค่ะ